โอเค
ไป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 
กูปืนบวกสนยิงฮอได้วะแบบ
ปืนเลยนะ
ปืนบวกศูนย์อะ
สภาพเอ้ย
ไม่รู้อะ มึงเปิดรถสิ
เฮ้ยมันบั๊กเฮ้ยใจเย็นดิ
เอาที่แม่มึง
มา
ไป
ไปไปไป
ไอช็อปมันมาคุยกูเมื่อวาน ว่ามันจะเอาอ่ะไอแจ็คติดริปเปอร์เข้าแก๊ง
ไอช็อป อ่า
อ่า แล้วถามว่ามันจะมีเรื่องกับเราไหม
อืม แล้วลุงบอกว่า
ต้องถามมึงไง ต้องถามทุกคนอ่ะ เอาความคิดมึงว่าไง
ไอ้เฮียออกนู้นไปแก๊งนี้ทำแก๊งให้ชิบหายไปวอดอีก
เออ มึงว่าไง
ก็ถ้าจะให้ถ้าจะให้มันเข้าก็ต้องตีเลยอ่ะ ถ้ามันเข้าแล้วก็ต้องตีเลยอ่ะคิดว่าไอ้ช็อปพร้อมไหมล่ะ
อ่างั้นมึงก็ต้องไปบอกไอ้ช็อปก่อนอ่ะ โทรไปบอกมัน
อืม โอ้ไม่ไม่ปล่อยอ่ะ
ก็แล้วแต่ถามว่าเราใจดีกับเขาเขาเคยไอ้นี่เราหรือเปล่า เขาเคยมองเราแบบไหนหรือเปล่า
ไอ้ยังไงนะเขามองเขาเคยมองอะไรนะ
ไม่เขาเคยมองเราแบบไหนหรือเปล่า เราใจดีกับเขาไง
หายแล้วเพื่อนโดน
ถ้าเราปล่อยไปเราก็ใจดีกับเขาไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ฮัลโหลครับลุง
ไอช็อปอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ยเพื่อนเราโดนอยู่นะเพื่อนเราโดนอยู่หลังรถหลังหลังตึกแดง
ฮัลโหลครับลุงว่าไงค
อยู่ไหนนะอยู่ไหน
ตรงไปละ
รับเดี๋ยวครับลุง
ฮะ
เดี๋ยวครับ
บ้านเจ็ดเกียร์
ลุงชุบไปได้
ครับลุงแป๊บนึงนะครับ
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
ไปไหนแล้วมาดี ไอ้เฉยไล่มึงไอ้เฉยไล่มึงไม่ใช่ บัมไว้บัมไว้บัมไว้ใครขับรถไอ้เนี่ยโอปะปั๊มได้
เก็บปูนะ ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มปั๊มปั๊มได้จะเก็บปูน
ออกเลยออกเลยออกเลย
มาดีเอาหน่อยมาดี
มีแต่แบบ
เอาหน่อย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนญาติมันเยอะมากนะญาติมันเยอะมากนะบอกไว้ก่อนไอ้ผู้ที่เหลือรอดอ่ะอีกบานเลย
สวัสดีครับ
ประมาณ
เดี๋ยวกูเอาสามที่ออกไปช่วยก็ได้ปะ ใครเหรออะ ตีบอลอะไร
น่าจะแก๊งอื่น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 อ่าแปดแปดหกหก